พระผู้มีพระภาคทรงเตือน พวกเราทั้งหลาย ว่าอย่าเอาสิ่งใดเป็นสรณะ คือเป็นที่พึ่งนะ ให้ใช้ตนและธรรมะเป็นที่พึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการบัดนี้คือการที่พระผู้มีพระภาคยังทรงดำรงพระชนอยู่ หรือในการล่วงไปแห่งเราคือในการที่พระองค์ปรินิพพานแล้ว ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ แล้วการพึ่งตนพึ่งธรรมะทำอย่างไร คนบางคนบอกว่าผมยังปฏิบัติตัวไม่ดีเลย ผมจะพึ่งตัวเองได้หรือ พึ่งได้การพึ่งตัวเองหมายถึงอะไรพระองค์ขยายความไว้ ว่าการพึ่งตนพึ่งธรรมคือการที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่ เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่นั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงด้วย อานาปานสติ อย่างที่เราทำเมื่อต้นชั่วโมงนี้ นั่งรู้ลมหายใจหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ ทำแค่นี้ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ กรรมสิ้นไปได้ อยู่บ้านก็สิ้นกรรมได้ เราอยู่บ้านเราสบายๆนั่งเจริญอานาปานสติ เจริญสติปัฏฐานสี่ อานาปานสตินั้นยังเป็น กองกุศลที่ยิ่งใหญ่ พระองค์เปรียบด้วยห้วงน้ำในมหาสมุทร บุญกุศลที่โยมได้จากการเอาจิตมารู้ลมหายใจ ยิ่งใหญ่นับประมาณไม่ได้ เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรไม่อาจนับได้ว่ากี่อาฬหกะ
ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปยังบุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีด้วยนะ ขอเจริญพร